ยังมีอะไรจะถามไหม
ที่ถามเรื่องการดูจิตอะค่ะ
ว่าไง
การตามดูจิต
คือดูทำต้องรู้ก่อนว่าดูทำไม เหมือนเราดูทีวีเราดูทำไม เราดูจิตมันต้องมีเหตุผลว่าดูทำไมก่อนถึงจะบอกได้ว่าดูถูกก็ไม่ถูก ควรไม่ควร
ถ้าในเหมือนในระหว่างวันอย่างเงี้ยค่ะ ที่พระท่านที่ท่านสอนว่าให้ตามดูจิตเรามันเป็นอะไรอะคะ
นั่นคือหนูก็ทำถามท่านว่าท่านสอนเพื่อให้ดูเพื่ออะไรใช่ไหมมันต้องมีเหตุมีผล คือการดูจิตส่วนใหญ่นี้มันเป็นธรรมขั้นสูง ถ้าเรายังดู ดูกายง่ายว่าเป็นมันจะยากกว่าเยอะ เอาซองไว้แยกซองไว้ ซองไว้ตรงนี้
เหมือนว่าเวลาที่ อย่างมันจะมีบางช่วงนะคะที่ เราจะมีอาการเพ่งโทษคนอื่น แล้ว เขาก็จะบอกว่า ให้หยุดเรากลับมาอยู่ที่วิหารธรรมของเรา แล้วไม่ให้ปรุงแต่งต่อ
เราทำได้เปล่า
บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ค่ะ
นั่นสิแล้ว
แต่บางครั้งที่
ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ทำไมถึงได้ล่ะ
หนูก็แบบเหมือนรู้แล้วค่ะไปจับมันเอาไว้เลยไม่ปล่อยมันเป็นอารมณ์
นั่นแหละ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้ปรุงแต่งต่อ
นั่นสิมันพูดง่ายไม่ปรุงแต่งแล้วหยุดมันได้หรอตั้งแต่ตื่นขึ้นมามันก็ปรุงแล้วเนี่ยลืมตาขึ้นมาก็ปรุง
แต่บางครั้งหนูคิดว่า ถ้าเราคิดต่อแล้วหาข้อธรรมจากสิ่งนั้นได้ไหม
ก็หนูทำไปสิแล้วมาถามเราทำไมล่ะ
บางคนเขาบอกว่า
เพราะว่าเราคิดว่าเป็นทางที่ไม่ถูกอ่ะเพราะคุณไม่มีกำลังที่จะไปดูจิตไปควบคุมจิตได้เข้าใจไหมคุณไม่มีเครื่องมือ คุณจะไปจับปลาไม่มีเบ็ด อะไร มือเปล่า จิตนี่ก็เป็นเหมือนปลา เหมือนลิงอ่ะคุณจะไปจับลิงมือเปล่าได้ไหมจับมาให้มันนั่งเฉยๆได้เปล่า เนี่ยการดูจิตการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้จิตเป็นสงบเข้าใจไหม ให้มันไม่ให้มันคิดปรุงแต่งไม่ให้มันสร้างความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา แต่ตอนนี้มันสร้างอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แล้วคุณมีเครื่องมือจะหยุดมันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือคุณจะไปหยุดมันได้ยังไง ก่อนที่จะดูจิตจับจิตหยุดจิตมันต้องมีเครื่องมือก่อน เครื่องมือก็คือสติกับปัญญา ไม่มีแล้วจะไปจับอะไรมันได้ ไปจับลิงเนี่ยคุณไม่มีเครื่องมือไม่มีเชือกไปคล้องคอมันไปจับมันได้ไหน จิตมันถ้าไม่มีสติมันจะไปหยุดมันได้ตรงไหน ใช่ไหมงั้นก่อนจะไปจับจิตเนี่ยมันต้องมีเครื่องสร้างเครื่องมือก่อน เครื่องมือที่จะมาจับจิตก็คือศีลสมาธิปัญญานี่แหละทานศีลภาวนานี่คือเครื่องมือ สร้างพวกนี้ขึ้นมาก่อน เราทำบุญทำทานได้ไหมเรายัง เสียดายเงินยังอยากจะเอาเงินไป ใช้ตามความอยากต่างๆอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการทำงานของจิตแล้วจิตมันอยากจะซื้อเอาเงินไปเที่ยวนี่มันก็เป็นการทำงานของจิตแล้ว ถ้าอยากจะหยุดไม่ให้จิตมันทำงานทางนี้ก็อย่าให้เงินมันไปเลยมันอยากจะขอเงินไปเที่ยวไม่ให้เอาเงินไปทำบุญแทน มันก็จะหยุดได้หยุดความอยากไปเที่ยวได้ อาจารย์นะ ศีลก็เหมือนกันมันอยากจะไปโกหกอยากจะไปลักทรัพย์ของคนอื่นอยากจะไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายแล้วก็บอกอย่าทำ อันนี้ก็เป็นการหยุดจิตเป็นเครื่องมือที่เราจะหยุดจิตกัน หยุดการคิดที่ไม่ดีคิดทำบาปคิดไปหาความสุขด้วยการใช้เงินทองนี้ แล้วถ้าต้อง เอาเงินทองมาใช้หาความสุขมันก็ต้องหาเงินทองอยู่เรื่อยๆแล้วมันจะมีเวลามาสร้างสติสร้างปัญญาได้ที่ไหน มันก็ต้องหยุดการใช้เงินทองไปซื้อความสุขต่างๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาเงินทอง เช่นไปบวชนี่เราก็ไม่เราจะได้ไปบวชได้ถ้าเราไม่ต้องทำงานหาเงินหาทอง ไปบวชไปกินข้าววัดเนี่ย ไปทำงานในวัดแลกเปลี่ยนกับข้าวค่าอาหาร เราจะได้มีเวลามาสร้างเครื่องมือชิ้นต่อไปก็คือศีล สมาธิ ปัญญาเนี่ย สติเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือเหล่านี้ มันถึงจะสามารถหยุดจิตได้ หยุดกิเลสที่ใช้ เป็นตัวผลักดันให้จิต คิดไปในทางที่ไม่ดีต่างๆได้ ถ้าไม่มีเครื่องมืออย่างนี้คุณไปดูก็มันก็ ไม่ประโยชน์ไม่ไปดูลิงอ่ะไปดูลิงแต่จับมันไม่ได้มันก็หลอกเล่นเราอยู่นั่นกระโดดไปกระโดดมา
แล้วบางทีเวลานั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาบอกว่า นั่ง นั่งไม่ได้อะไรนั่งได้แค่ความสงบไม่เกิดปัญญา
ก็ ดีกว่าปัญญาอยู่แล้ว ปัญญาก็มีไว้เพื่อรักษาความสงบ ปัญญาเป็นเครื่องมือเข้าใจไหม ผลของการทั้งหมดนี้การความสงบเพียงอย่างเดียวเนี่ยนิพพานนี้ก็คือความสงบคุณจะเอาอะไร คุณยังไม่รู้เลยคนพูดก็ไม่รู้เรื่อง เข้าใจไหม สมาธิเป็นเครื่องมือ ผลก็คือความสงบปัญญาก็เป็นเครื่องมือผลของปัญญาก็คือความสงบ เพียงแต่ว่าสมาธินี้มันความสงบชั่วคราว ถ้ามีปัญญามันจะสงบอย่างถาวร เราไม่ต้องการสมาธิเราต้องการความสงบใจนะแต่เราต้องใช้เครื่องมือต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญาถึงจะทำให้มันสงบได้ เข้าใจยัง แล้วก่อนจะใช้ปัญญาได้จิตต้องสงบก่อน ถ้าจิตไม่สงบจิตไม่มีกำลังที่จะใช้ปัญญา มาสู้มาทำใจให้สงบอย่างถาวรได้ เพราะถ้าจิตสงบจิตจะมีกำลัง มันจะหิวจะโหยมันจะให้เราไปหาทำตามความอยากต่างๆมีปัญญาก็หยุดมันไม่ได้ ปัญญาบอกความอยากเป็นทุกข์ก็ไม่มีกำลังหยุดมันได้เนี่ยคนที่ไม่ฝึกสมาธิก็จะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นี่เลิกไม่ได้หรอก แต่ถ้ามีสมาธิปั๊บนี่เลิกได้เลย ถ้ารู้ว่าทำแล้วมันเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัย ตอนนี้เราเลิกช้อปปิ้งได้ยัง เลิกดูหนังฟังเพลงได้ยังเลิกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆได้ยัง อันนี้ปัญญาอยากจะมีปัญญาก็มาใช้สิปัญญา ของมันทุกข์มันไม่ใช่เป็นสุข ไปบวชเนี่ย ถ้ามีปัญญาเขาไปบวชกันหมดแล้วอาจารย์นะ คนที่มีปัญญาเขาไม่อยู่เขาไม่หารูปเสียงกลิ่นรสเขาไม่หาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายเพราะเขารู้ว่ามันเป็นทุกข์ ปัญญาคือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เหรอ อะไรเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็รูปเสียงกลิ่นรส ที่พวกเราหากันอยู่ทุกวันนี้ ที่พวกเราคิดว่าเป็นความสุขกัน แล้วเราหยุดมันได้ไหมไม่ได้เพราะใจไม่มีกำลังใจไม่มีความสุขในตัวเอง ต้องมาทำสมาธิก่อนให้ใจสงบในความสุขก่อน พอใจมีความสุขในตัวเองแล้วก็ อะไรก็ทิ้งได้ ถ้ายังไม่มีความสุขในตัวเองก็อะไรก็ต้องเกาะไว้ก่อนนะ อย่างขั้นพระเจ้าสอนให้เป็นขั้นเนี่ยทำทานหยุดใช้เงินใช้ทองหาความสุขกันจะได้ไม่ต้องไปทำงานหาเงินทองจะได้ไปบวชกันได้ ไปบวชจะได้รักษาศีลได้ ถ้าเราไม่หาเงินหาทองแล้วการรักษาศีลมันง่าย ใช่ไหม ที่รักษาศีลก็ไม่ได้เพราะต้องหาเงินง่ายๆเร็วๆมากๆมันต้องโกงกันบ้างต้องโกหกกันบ้างหลอกลวงกันบ้าง แต่ถ้าเราไม่ต้องการเงินทองเราก็ไม่ต้องโกหกใครไม่ต้องไปโกงใคร เห็นไหมทานแล้วก็ศีลศีลแล้วเราก็จะพอจิตใจเราไม่วุ่นวายกับการทำบาปเราก็นั่งสมาธิเจริญสติได้ง่าย พุทโธพุทโธไปได้ทั้งวัน ถ้าเราไปทำบาปมาเดี๋ยวกังวลเรื่องนั้นกลัวเรื่องนี้ ก็จะพุทโธไม่ออก ต้องหัดพุทโธพุทโธไป ถ้าเรามีพุทโธเรานั่งสมาธิจิตก็จะสงบ พอสงบแล้วก็จะมีความสุข ความสงบนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการกัน การปฏิบัติทั้งหมดนี้ความสงบเท่านั้นแหละเป็นจุดหมายปลายทาง พระนิพพานก็คือความสงบนะ แต่พระนิพพานนี้เป็นความสงบที่ถาวร ความสงบที่ได้จากสมาธิเป็นชั่วคราว สงบตอนที่เรานั่งสมาธิ พอจากสมาธิมาปั๊บพอกิเลสออกมา ความสงบก็หายไป ถ้าเราอยากจะให้ความสงบอยู่ต่อไปก็ต้องใช้ปัญญา ปัญญาจะบอกว่าอย่าไปทำตามความอยากเพราะสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันไม่ถาวรมันเป็นของชั่วคราว ได้มาแล้วเดี๋ยวก็หมดไป แล้วขณะที่ไม่หมดก็กังวลกลัวมันจะหมด ยังอย่าไปหาอะไร ในโลกนี้เพราะมันไม่ได้เป็นความสุขมันเป็นความทุกข์มันจะทำให้ใจเราทุกข์ นี่คือปัญญาเข้าใจไหม ถ้ามีปัญญามันก็จะไม่หาอะไรอย่างถาวร แม้แต่ร่างกายมันก็ไม่เอา เพราะมันไม่ต้องใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ มันเอาความสงบจากสมาธิจากการใช้ปัญญารักษาความสงบที่ได้จากสมาธิไป พอแล้ว มีเท่านี้ก็พอ เนี่ยถึงอยากจะเล่าให้ฟังเพราะส่วนใหญ่ คนมาพูดทีไรก็บอกจะดูจิตทุกทีเอาอะไรไปดูล่ะ มีสติมีปัญญาดูมันหรือเปล่า ไม่มีสติไม่มีปัญญาไปดูมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกับไปจับปลาไม่มีมือไม่มีเบ็ดไม่มีแหไปจับอะไร ไปดำน้ำว่า จิตมันไว มันไวกว่าเราต้องหลายเท่า ปุ๊บมันไปถึงนู่นถึงอะไรใช่ไหมเผลอแป๊บนึงไปนู่นมานี่แล้ว นี่เราต้องมีเครื่องมือ เครื่องมือก็คือต้องสร้างมันขึ้นมาเป็นขั้นๆถ้าเรายังวุ่นวายกับการหาเงินหาทองก็ต้องหยุดเสีย หรือทำให้มันน้อยลงไป เราจะได้มีเวลามาฝึกสติมารักษาศีลในวันที่เราไม่ต้องไปทำงานก็ได้ อาจจะไม่ต้องเลิกทำงานแบบ ทันทีทันใดลดมันสักครึ่งหนึ่ง ไปทำอาทิตย์ละ5 วันเอาแค่3 วัน เปลี่ยนอาชีพขายตรงมันก็ได้ขายประกันก็ได้ อาชีพที่ไม่ต้องไปทำงานทุกวัน เราจะได้มีเวลาวันอื่นมารักษาศีลมาปฏิบัติเจริญสติสมาธิกัน เจริญปัญญากัน ถ้าเรามีสติมีทำใจให้สงบแล้วเราจะมีกำลังใจมีความสุขเราก็อาจจะเลิกทำงานได้เลย เราจะได้มามีเวลามาทำสติให้มากขึ้นทำความสงบให้มากขึ้นมาสร้างสมาธิสร้างปัญญาให้มากขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะสามารถที่จะ กำจัดตัวที่มาทำให้ใจเราวุ่นวายให้หมดไป ถ้าไม่มีตัวที่ทำให้วุ่นวายใจใจมันก็จะสงบไปตลอดมันก็เป็นนิพพานไปเข้าใจไหมนิพพานก็คือความสงบที่ถาวร ก็มีเท่านี้แหละ เห็นถ้าหนูดูจิตตอนนี้ได้แล้วทำให้มันสงบได้ก็สาธุเลยดูไปเลย มันโลภก็หยุดได้มันโกรธมันได้ มันอยากไปเที่ยวก็หยุดมันได้มันอยากมีแฟนก็หยุดมันได้ มันอยากอะไร แล้วอยู่เฉยๆอย่างมีความสุขได้หนูก็ถึงที่แล้วล่ะ นี่คือเป้าหมายของการดูจิต ดูจิตให้มันสงบตลอดเวลาถ้ามันโลภก็ต้องตัดมันให้ได้หยุดมันให้ได้มันโกรธก็ต้องหยุดมันให้ได้ มันอยากอะไรก็ต้องหยุดมันให้ได้ พอจะเข้าใจยัง